สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J.S.Racing Wheels ครับ ผมโน้ตครับ ร้าน J.S.Racing Wheels ครับ ช่วงนี้ครับ กระแสรถ PPV กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศไทยนะครับ ต้องบอกก่อนนะ เพราะว่า ถนนเมืองไทยเนี่ยมันเหมาะสมกับใช้รถแบบนี้นะครับ และอย่างครับรถ PPV เนี่ยมันนั่งได้ถึง 7 คน แน่นอนครับมันอเนกประสงค์สามารถ ใช้ไปทำงานได้ สามารถเดินทางใกล้ เดินทางไกล สามารถออกงานวันหยุด สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมครับ ซึ่งครับวันนี้ครับ J.S.Racing Wheels ครับ เราได้รับโจทย์จากลูกค้าท่านหนึ่งครับ ซึ่งนำ Isuzu Mu-X 2023 ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ สีน้ำเงิน Glacier Blue Mica ซึ่งคันนี้ครับผมได้รับโจทย์จากเจ้าของรถครับ รับรถมาแล้วนะครับ เจ้าของรถท่านนี้ครับ ลองขับมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่า อยากจะเปลี่ยนล้อยางชุดใหม่ อยากจะแต่งช่วงล่างใหม่ ให้มันถูกใจมากกว่าเดิม ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าเจ้าของรถท่านนี้ก่อนมาขับคันนี้เขาขับรถเก๋งมาก่อนนะครับ และยังชินอยู่กับการขับรถเก๋งพอขึ้นมาขับรถ PPV ซึ่งตัวถังมันสูงขึ้น พอตัวถังมันสูงขึ้นเขาขับรู้สึกว่าประเด็นแรกเลยครับ คือมันโคลงเคลงนะฮะเวลาความเร็วสูงเนี่ยโคลงเคลงขับแล้วไม่ค่อยมั่นใจ ประเด็นที่2ครับ ผู้สูงอายุเวลาขึ้นรถก้าวขาลำบากนะครับเพราะตัวรถที่มันสูงนะฮะเจ้าของรถก็เลยบอกว่างั้นอยากจะโหลดตัวถังลงนะครับให้มันเตี้ยลงนะครับแล้วก็คันนี้เขานั่งไม่เยอะมากนะฮะก็เลยอยากจะโหลดให้มันเตี้ยและที่สำคัญครับอยากจะอัปเกรดช่วงล่างให้มันขับขี่ดีขึ้นกว่าช่วงล่าง standard เพราะว่าขับความเร็วสูงรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจเท่าที่ควรนะครับรถคันนี้ครับเขาขับแล้วเขารู้สึกว่าพวงมาลัยมันสะท้านสะเทือนเวลาเจอทางไม่เรียบทางขรุขระซึ่งส่วนใหญ่คนที่ขับ Mu-X หรือ Isuzu D-Max จะเจอปัญหาแบบนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งเจ้าของรถบอกว่าเฮ้ยให้สำนัก JS ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นได้ไหมจัดให้ครับผมและอีกที่สำคัญครับเจ้าของรถบอกว่าอยากจะอัปเกรดประสิทธิภาพระบบเบรกให้มันดีขึ้นปลอดภัยขึ้นที่สำคัญครับมันต้องสวยเข้ากับล้อชุดใหม่ครับสำนัก JS ครับรับโจทย์และจัดให้ครับ มาที่ตัวล้อก่อนเลยครับผมล้อครับเลือกใช้เป็น TE37 งาน NK Performance สีเทา DGM Laser ขาวนะครับสเปคล้อครับขอบ 18 กว้าง 9 นิ้ว Offset 0 ครับตัวล้อเป็นกระบวนการผลิตแบบ Flow Forming แน่นอนครับกระบวนการผลิตแบบนี้มันทำให้ได้ล้อที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็แข็งแรงนะฮะ ยางครับเลือกใช้เป็นยาง Toyota ST3 ครับ 265 60 18 นะครับผมซึ่งมวลรวมน้ำหนักรวมของล้อยางชุดนี้ขอบ 18 จะมีน้ำหนักที่เบากว่าล้อ standard ขอบ 20 โรงงานที่ให้มาแน่นอนครับล้อที่น้ำหนักเบาแบบนี้ส่งผลอะไรครับใน Isuzu Mu-X ตัวนี้นะครับลดทอนแรงกระทำทำให้น้ำหนักพวงมาลัยจากที่สถานสะเทือนเยอะเวลาเจอทางไม่เรียบลดทอนน้อยลงนะครับขี่ความเร็วสูงสมดุลในตัวล้อทำให้พวงมาลัยนิ่งขึ้นครับเพราะว่าด้วยกระบวนการผลิตแบบ flow forming นะครับยางครับ Toyota ST3 265 60 18 ตอบโจทย์ทั้งถนนแห้งถนนเปียกใช้งานในความเร็วสูงตอบโจทย์มั่นใจปลอดภัยครับและเป็นยางที่มีเสียงรบกวนนะครับที่ค่อนข้างจะต่ำถ้าเทียบใน rate ยางสปอร์ตนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ายาง Toyota ST3 คือยางสปอร์ตนะครับแน่นอนครับเป็นยาง High Performance เหมาะกับรถกระบะหรือรถ PPV แบบนี้ที่เน้นขับขี่ในทางเรียบใช้ความเร็วสูงมั่นใจปลอดภัยแน่นอนครับมาในส่วนของช่วงล่างครับอย่างที่บอกครับโจทย์ก็คืออยากโหลดลงนะครับแล้วก็นั่งไม่เยอะลูกค้าบอกว่านั่งแค่ 4-5 คนเท่านั้นนะฮะและอยากจะโหลดลง 2 นิ้วนะครับแน่นอนครับ JS จัดให้ครับช่วงล่างครับเจ้าของรถบอกว่า ผมเป็นคนขับรถเร็วเพราะชินกับขับรถเก๋งคันเก่าที่แต่งนะครับช่วงล่างขอเป็นชุดเต็ม step แบบสุดเลยใน Mu-X โหลดแบบนี้จัดไปครับ Profender 2 Series 2 Way Sub Tank ครับใช้งานร่วมกับ Spring Load Profender ในด้านหลังนะฮะ step นี้ครับจะโหลดลงอยู่ 2 นิ้วเต็มนะครับแน่นอนครับได้สัดส่วนที่สวยงามถูกใจเจ้าของรถฮะและขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายในผู้สูงอายุที่ต้องก้าวขาขึ้นลงครับและที่สำคัญครับการขับขี่ครับในชุด Profender ชุดนี้โช้คชุดนี้ครับเป็นระบบ monotube นะฮะ ปรับหนืดนะครับเป็น two way นะครับปรับหนืดในช่วงรถยุบนะครับหนืดในช่วง bump นะครับได้ 8 step หนืดในช่วง rebound ช่วงรถโดดลอยได้อีก 8 step ครับแน่นอนครับการปรับโช้ค two way แบบนี้ครอบคลุมการใช้งานของเจ้าของรถอย่างแน่นอนและที่สำคัญครับมันทำให้รถคันนี้ครับมีการขับขี่ที่กระชับแน่นมั่นใจปลอดภัยตัวรถ body รถมีการเอียงตัวที่น้อยลงจากที่เมื่อก่อนเคยเอียงตัวเยอะในช่วงล่าง standard แน่นอนครับพอเอียงตัวน้อยลงส่งผลในเรื่องการเข้าโค้งที่คมขึ้นปลอดภัยมั่นใจขึ้น control รถได้อย่างง่ายนะฮะ point หลักๆอีกอย่างหนึ่งครับผม ใช้ความเร็วสูงเวลาเราเจอถนนที่เป็นคอสะพานการโดดบินคอสะพานแน่นอนครับถ้าช่วงล่าง standard เดิมๆอาจจะรู้สึกว่าโยกย้วยไม่มั่นใจแต่ Profender Twin Series ครับแน่นกระชับ control รถได้อย่างมั่นใจปลอดภัยนะครับเวลาโดดขึ้นคอสะพานขึ้นตรงๆลงตรงๆไม่มีการปัดไม่มีการเซใน Profender Twin Series เพราะฉะนั้น Profender Twin Series ชุดนี้ตอบโจทย์กับคนที่ขับรถเร็วนะฮะต้องการ performance สูงสุดในรถ PPV แบบนี้คันนี้จะมีใส่อุปกรณ์เสริมในส่วนของช่วงล่างนะครับเพราะว่ารถ Mu-X เนี่ยที่โหลดมุมล้อจะแบะขึ้นนะครับทำให้กินยางด้านในซึ่งเป็นปัญหาที่เจอในรถโหลดอยู่แล้วคันนี้มีใส่เพิ่มเติมครับปีกนกปรับองศาในด้านหน้าจากซันแน่นอนครับชดเชยมุมล้อที่เสียไปทำให้มุมล้อรถตั้งตรงขึ้นส่งผลในเรื่องการตั้งศูนย์ลงค่า standard นะครับและลดการกินยางนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ต้องบอกนะฮะสำคัญมากๆใน Isuzu Mu-X ครับผม ต่อเนื่องครับลูกหมากกันโคลงปรับระยะทั้งหน้าและหลังครับเป็นของซันเช่นเดียวกันเหมือนปีกนกก็เป็นของซันเช่นเดียวกันนะฮะลูกหมากกันโคลงปรับระยะทั้งหน้าและหลังนะครับช่วยปรับมุมกันโคลงนะครับในรถโหลดแบบนี้ให้อยู่ในตำแหน่งที่สมดุลส่งผลในเรื่อง การเข้าโค้งที่จิกโค้งคมขึ้นนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมของรถที่โหลดแบบนี้ตรงรุ่นทุกอย่างนะฮะในส่วนของสปริงหลังครับคันนี้เลือกใช้สปริง profender โหลด 2 นิ้วครับแน่นอนครับสปริง profender โหลด 2 นิ้วตัวนี้ โหลดได้อย่างสวยงามนะครับ และที่สำคัญครับสปริง 2 นิ้วนะฮะผมบอกอย่างนี้นะฮะการที่โหลดรถ 2 นิ้วแบบนี้จะเหมาะกับคนที่ใช้รถนะฮะ มีผู้โดยสารนะครับนั่งอยู่ประมาณ 4-5 คนและมีสัมภาระประมาณนี้นะฮะแต่ถ้า ใครที่ใช้รถนั่ง 6 คน 7 คนและมีสัมภาระด้วยควรจะโหลดแค่ 1.5 นิ้วแต่โจทย์ของเจ้าของรถท่านนี้บอกว่านั่งแค่ 4-5 คนนะครับสบายๆนะฮะต้องการให้รถมันทรงสวยนะฮะนั่งไม่เยอะบรรทุกของไม่เยอะแน่นอนครับ2 นิ้วตอบโจทย์สำหรับลูกค้าท่านนี้อย่างแน่นอนครับมาในส่วนของชุดระบบเบรกครับแหม ไม่ใส่ไม่ได้ครับเจ้าของรถบอกว่า ใส่เบรกเนี่ยแน่นอนครับราคามันสูงนะฮะแต่ใส่เบรกไปแล้วเนี่ยสิ่งที่คนมองอันดับแรกนะฮะมันสวยเข้ากับล้อชุดใหม่อย่างแน่นอนเวลามองรู้สึกว่าโอ้โหรถเรามันดูดีดูครบมีองค์ประกอบนะครับแต่แน่นอนครับเบรกชุดนี้ฮะที่ลูกค้าเลือกครับ เป็นชุดเบรก Cayenne หน้าหลังครับเป็นเบรก Cayenne 18Z ทั้งหน้าและหลังด้านหน้านะครับจะเป็นคาลิเปอร์ขนาด 6 pot จาน 380 มิลครับผมด้านหลังจะเป็นคาลิเปอร์แบบ 4 pot ครับจาน 370 มิลครับในชุดนะฮะจะมีเจ้าชุดเบรกมือไฟฟ้าเข้ามาด้วยเพราะว่ารถ Mu-X เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าต้องมีเบรกมือไฟฟ้าชิ้นนี้เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่งั้นเบรกมือไฟฟ้าจะใช้งานไม่ได้แต่คันนี้ครับของทางสำนักเราครับ เบรกมือไฟฟ้าทำงานได้อย่างปกติและฟังก์ชันของตัวรถทำงานได้อย่างครบครับ เบรกชุดนี้จะมาด้วยชุดคาลิเปอร์ custom สีได้นะครับจานนะครับขาตรงรุ่นนะฮะสายถักทนแรงดันสูงนะทุกอย่างเป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นทั้งหมดนะครับผม feeling ครับเมื่อใส่ไปแล้วฮะ แน่นอนครับสวยขึ้นครับเบรกระยะเบรกสั้นลงทุกครั้งที่เราเหยียบเบรกมั่นใจปลอดภัยขึ้นแน่นอนครับเหมาะกับคนที่ขับรถเร็วนะฮะแล้วต้องการความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ขับขี่และครอบครัวครับผมร้านผมนะฮะแต่งรถตามโจทย์ของลูกค้าแน่นอนครับได้ความสวยงามถูกใจเจ้าของรถนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่ร้านเราคำนึงมาเสมอครับรถต้องมีประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งาน High Performance ขับขี่ความเร็วสูงเดินทางไกลต้องปลอดภัยไร้กังวลครับนี่คือหัวใจหลักของสำนักเราครับ J.S.Racing Wheels ครับผมร้านผมฮะอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับผมท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะขึ้นแพลตฟอร์มการติดต่อนะครับจะมีเบอร์ทีมงานของเรานะฮะแล้วก็มีช่องทางติดต่อทาง Line แอดนะฮะแล้วทางช่อง TikTok ด้วยนะครับยังไงดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับและอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมร้าน J.S.Racing Wheels ด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ